ครับผมสวัสดีครับจากร้านกวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาเปิดกล่องนะครับ สินค้า rare item นะครับ อีก 1 ชิ้นนะครับ อีก หนึ่งอย่างที่ลูกค้านะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ ชอบมาถามหากันบ่อย ๆ นะครับ ตัวนั้นก็คือเครื่องตัดหญ้า Husqvarna 143 R2 Generation ที่ 1 นะครับ นี่นะครับ สังเกตจากสีกล่องนะครับ ตัว Generation ที่1นี่จะเป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ ว่าในกล่องเป็นยังไงนะครับ ในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยนี่ นะครับ ชุดใบบังหญ้านะครับ Generation ที่ 1 จะเป็นใบบังหญ้าแบบตัวใหญ่นะครับ ซึ่งแข็งแรงมากนะครับสำหรับรุ่นนี้
เหนียว
นะครับ ชุดก้านแฮนด์จับซ้ายขวานะครับนี่ จะเป็นแฮนด์แบบกว้างนะครับ เป็นสีเงินนะครับ ชุดไกคันเร่ง นะครับ แล้วก็ชุดเครื่องมืออุปกรณ์นะครับ ประกอบเครื่องครบเซตนะครับ คู่มือนะครับ นี่นะครับ ชุดกล่องก้านก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก้านก็จะเป็นสีกล่องสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนสำคัญเลยนะครับ ก็คือตัวเครื่องนะครับ นี่นะครับ ตัว Husqvarna 143 R2 Generation ที่ 1 นะครับเขาจะเป็น คลัตช์แบบผ้านะครับ ผ้าคลัตช์ นะครับ
ทองแดงผสมทองแดง
ตัวทองแดงเนี่ยจะเยอะนะครับ ซึ่งผ้าคลัตช์รุ่นนี้นี่นิ่มมากนะครับ แต่สามารถใช้เป็นคลัตช์เหล็กเหมือนกับรุ่นใหม่ๆได้นะครับ ลูกค้า อันนี้ชุดกรองอากาศนะครับ ในส่วนของชุดกรองอากาศนะครับสำหรับลูกค้าที่จะสั่งซื้อสินค้าไปนะครับ เนื่องด้วยตัวชุดกรองเนี่ยตัวนี้ที่มากับเครื่องเนี่ยครับเขาจะเป็นรุ่นเก่าแบบกรองชั้นเดียวนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนชุดกรองให้นะครับ ให้เป็นแบบรุ่นใหม่ 541 RS เพื่อที่การ กรองอากาศจะดีกว่ารุ่นนี้นะครับแล้วก็ทำความสะอาดง่ายหาอะไหล่ได้ง่ายกว่ารุ่นนี้นะครับ
และที่เปลี่ยน
อันนี้เราทำการเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ ไม่มีคิดอะไรเพิ่มนะครับ
เป็นของแท้ให้ด้วยนะครับไม่ใช่ของเทียมนะครับ
ใช่เป็นอะไหล่แท้ทุกชิ้นที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ชุดฝาสตาร์ทนะครับ ตัวเนี้ยหลาย ๆ ท่านจะรู้เลยว่าทนมากนะครับสำหรับตัว 143 R2 นะครับเป็นแบบเขี้ยวลวดนะครับ
เขาจะเป็น
ไม่ใช่เป็นแบบเขี้ยวพลาสติกนะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องนะครับขนาด 40.5 ซีซีประมาณนี้นะครับ 2 แรงม้านะครับสำหรับ Husqvarna 143 R2
ตัวนี้ส่งไปไหนครับ
นะครับ ตัวนี้แหละครับส่งไปกทมนะครับ ส่งไปกรุงเทพนะครับ ตัวนี้ลูกค้า
วันนี้วันที่
เน้นมาว่าต้องเป็น 143 R2
8นะครับเดือน
วันนี้ 8 ตุลา
ครับ
2568 นะครับ อันนี้เราถ่ายให้ดูกันเรียวๆเหลือไม่กี่ชุดครับ
ยังเหลืออีกไม่เยอะนะครับเหลือไม่เยอะครับแรเทม
ลองแกะก้านดูไหมครับ ก้านแกะไหม
ลองแกะดู
เดี๋ยวเราขอกรรไกรแป๊บนึงครับ
ที่เหลือไม่ใช่อะไรนะครับพอดีไปค้นอยู่โกดังเจอครับ ตอนแรกก็นึกว่าหมดแล้วคราวนี้ไปหาไปเดินไปอ้าวเจออยู่โกดังอยู่ 4-5 ตัว แล้วก็ยังมี236ด้วยนะครับ เจน 1
236 รู้สึกจะมีอยู่ 3-4 ตัว 3 ตัวครับ
เจน 1 ด้วยนะครับ
นี่นะครับ ชุดก้านนะครับ นี่นะครับ
ลูกค้าบอกว่า
โอ้โหมีฝุ่นด้วย นี่นะครับลูกค้าเน้นว่าเป็น
ห่อกล่องให้ดีๆหน่อยนะครับเขาจะเอากล่องไปเก็บด้วย
143 R2 นะครับตัวชุดประคองเพลาของเขานะครับจะเป็นแบบบูทนะครับแต่ถ้าเป็น541รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นชุดประคองเพลาแบบพลาสติกทั้งท่อนนะครับซึ่งลูกค้าหลายๆท่านก็ชอบแบบบูทนะครับเพราะว่า
นิ่ง
เปลี่ยนง่ายทนนะครับแล้วก็นิ่งนะครับในส่วนของตัว Husqvarna 143 R2 นะครับก้านแข็งมากหนามากนะครับนี่
ใช่ แล้วก้านก็จะแข็งกว่านะครับ
ชุดคลัตช์ใหม่เอี่ยมนะครับไม่มีร่องรอยการใช้งานนะครับ แล้วก็นี่นะครับตัวนี้จะมีการสะเทือนเหมือนกับตัว541นะครับ แต่มีอุปกรณ์หรืออะไหล่บางชิ้นที่ไม่เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับในส่วนของ Husqvarna 143 R2 Husqvarna 236R นะครับที่เป็น generation ที่1นะครับก็ลองสอบถามมาที่ร้านได้นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ
อีกอันนึงครับ
อ้าว
Husqvarna เรามีทุกรุ่นนะครับ
มีทุกรุ่นครับผมมีตั้งแต่321 331 531 541 553 RS นะครับมีทุกรุ่นนะครับ
นี่ นะครับ เราจะพามาดูครับนี่ 321R 331 531ตัวนู้นจะเป็น541ครับ ส่วนตัวนู้น
แล้วก็มีตัว
553
53ยังไม่แกะกล่องเลยครับ
นี่
พอดีจะส่งให้ลูกค้านะครับ
ตัวนี้จะเป็น553ครับ
นี่เราก็จะส่งให้ลูกค้า นี่นะครับ553 RS นะครับ
มีของนะครับไม่ให้มีแต่กล่องแกะให้ดูหน่อยครับ
แกะได้นะครับ
เดี๋ยวลูกค้าว่าจะมีแต่กล่อง
คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ นี่นะครับ
นี่ 553
553 RS นะครับ
สนใจ
ตัวนี้ส่งลงใต้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับ
สอบถามได้ครับ นี่ 553
ตัวนี้ไปชุมพรนะครับตัวนี้ นะครับก้านนะครับชุดแฮนด์นะครับเหมือนกันกับตัว143ตัวเมื่อกี้นะครับสำหรับ553
ก่อนตัว
RS นะครับเหมือนกันเป๊ะนะครับ
โอเคครับ
ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจรุ่นไหนนะครับหรือตามหาอะไหล่นะครับก็ลองสอบถามทางร้านเข้ามาได้นะครับทางร้านมีอะไหล่สต็อกไว้พอสมควรนะครับแล้วก็มีชุดเครื่องทุกรุ่นที่กล่าวมานะครับ
ทุกชิ้น สายสะพายก็มีครับ
พวกสายสะพายนะครับพวก
มีทั้งหมด
อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีหมดนะครับอะไหล่
สายสะพายตัวท็อปก็มีนะครับ
ใช่สายสะพายตัวท็อปก็จะเป็น
ตัว
Harness Balance XT2 นะครับแต่ว่าต้อง pre-order นะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ
โอเค
โอเคครับผมสวัสดีครับ